ครับผมสวัสดีครับผมทุ่งกระป๋องพากินพาเที่ยวครับ ตอนนี้ครับป๋องอยู่ที่สวนนะครับ วันนี้ครับป๋องก็จะมาหาเมนูแซ่บๆเนาะ วันนี้นะครับป๋องก็จะมาหาเห็ดห้าครับนี่เห็ดห้า ครับเห็ดห้าดอกใหญ่ๆครับวันนี้ป๋องได้เจอเห็ดห้าดอกใหญ่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่ครับ วันนี้ป๋องจะถ่ายแค่จุด เนาะแค่ปลายหญ้าอย่างเดียวครับจะจะมาถ่ายบรรยากาศรอบๆข้างครับนี่ก็คือเห็ดห้าเนาะ ดอกใหญ่ๆครับ เดี๋ยวป๋องก็จะเด็ดดูครับเนาะนี่เป็นเห็ดห้า ครับเมนูแซ่บๆครับ แกงหม้อครับเห็ดห้าครับ เห็ดห้าหนุ่มๆเลย นี่ให้ดูครับนี่ครับเห็ดห้าเนาะ นี่ครับ นี่เป็นเห็ดห้านะครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆครับนี่ ครับ แกงใส่ใบส้มปล่อยครับยอดส้มปล่อยครับเหมาะครับ ได้มาหนึ่งดอกแล้วเนาะ ครับ ป๋องก็จะประทายครับวันนี้ครับบรรยากาศรอบๆดูครับผมเห็ดห้าน้ำงามเนาะ ได้มาหนึ่งดอกแล้วครับ เดี๋ยวป๋องก็จะวางบนนี่ก่อนเนาะ นี่วางบนนี่ก่อน อ่า ต่อไปจะเซาะครับ อ๋อ เซาะไปเรื่อยๆครับมาเจออีกดอกหนึ่งนะครับ อันนี้ดอกน้อยไปหน่อยเนาะ แต่ก็ยังดีอยู่ครับ อันนี้เห็ดห้า เนาะ ก็ค่อยดูไปเนาะ ยังจึงเจอครับอันนี้เหมือนจะเห็ดห้านะครับนี่ครับ อันนี้คือเห็ดหินนี่นะ <laughs> อันนี้คือเห็ดหินครับ ฟังเสียงดีเนอะ โด เห็ดหินนะดังได้ดังหวานปุ๊บวะ ครับดูครับ เห็ดหินกินละฟันล่มครับ <laughs> คุณที่กินเห็ดห้าครับไม่ได้กินเห็ดหินนะ <laughs> ลองดูครับ ก็ก่อยดูไปเนาะ ครับในป่าโคครับจะมี ครับ <coughs> จุดนี้น่าจะหมดแล้วครับเดี๋ยวผมไปดูเนาะ ครับ ด้านบนครับ ถ้าเห็นก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ รอติดตามนะครับป๋องได้ไปเจออีกดอกหนึ่งนะครับนี่ก็คือเห็ดห้าเนาะครับเห็ดห้าครับ อันนี้ครับจึงดูครับ เดี๋ยวป๋องก็จะเนาะเด็ดมาเลยเนาะ นี่ครับเห็ดห้า ดอกหลวงครับ นี่ครับ เห็ดห้าดอกหลวงโอ้ นี่ครับ เห็ดห้าครับ เนาะ นี่ครับ มาดูครับนี่ ได้มาอีกดอกหนึ่งนะครับเนาะปอแกงแล้วครับ ผมว่าน่าจะหมดแล้วนะผมว่านะ ผมเดินดู ครับรอบๆนะครับ มาเคยหันครับผมว่าน่าจะหมดแล้วครับ ถ้าหมดก็กลับเนาะกับปิ๊กครับ เพราะว่าป๋องก็เริ่มหิวข้าวแล้วครับวันนี้ป๋องมาตั้งแต่ตีห้าครับ ผมว่าน่าจะหมดแล้วครับ เนาะ ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามาดูครับที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามครับไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้ากับครัวบ้านทุ่งกับป๋อง พากินพาเที่ยวครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้เนาะครับคลิป เก็บ เห็ดห้านะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ